ไงเหี้ยทรงตัติมึงโง่ไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูทืบให้เลย
รู้จักเหรอรู้จักเหรอ
ไม่ได้ตอติ
โตกูกูเล่นในโตโตกูเล่นในเออโตซ้ำไปเออ
ห้าวิน
ใครน่ะใครน่ะ
เอางี้นะห้าวินห้าวินเอางี้สัญญานี่เลย
ใช่
ใครแพ้มึงโดนแบนไปเลยเอาปะ
เออถ้า
บูบูร้อยอยู่ฝั่งนั้น
ถ้าพี่แพ้พี่ก็โดนแบน
กูยอมโดนแบนเลยกูยอมโดนแบนเลย
ไอ้เว็บไอ้ปลายเว็บบูร้อย
มึงมึงก็ไปแจ้งกูดิเอาปะล่ะ
บูร้อย
ก็ได้ไงก็พี่ก็ด่า
ก็ได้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 ก็นี่ไงก็เลยก็
บูร้อยอยู่ฝั่งนู้นนะ
แพ้มึงโดนแบนเอาปะ
อันนี้กูหันเนี่ย
เนี่ยมึงมาเด็กมาทีซีเนี่ยมา
ห้าวินนะไม้ภูกับปากหลามนะไม่ชุบนะ
ไม่ใช่แนวครัวไม่ชุบพี่อะไร
ไม่ชุบเลยมึงไหนบอกอีสปอร์ตไหนบอกอีสปอร์ตมึงกลัวอะไรมึง
ชุบก็ได้มา
ยาวกูก็อุตส่าห์ไม่เล่นให้แล้วมึงอะไรมึง
เออคอยดูไอ้สัตว์แค่นั้นแหละเหี้ยโดนแบนอ่ะเหี้ย
กูจะ
เดี๋ยวเดี๋ยวโดนแบนอีกรอบไง
เอ้ยไอ้ชุบได้นะ
ปากหลาบนะไอ้พวกโง่
กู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 สิ
ตายดิควาย
ปากหลังเข้าหลัง
ตายดิเหี้ย
ไอ้ปั๊มปลาหลามเองปั๊ม
เฮ้ยมันมันวาร์ปอย่างวะ
เดินแม่ง
กูบอกเลยกูยังแหลก
ระวังระวังเว็บ
หนึ่งนี้นะ
โง่เหี้ยกระจอกชิบหาย
โดนแบนดิโดนแบนดิ
หัวร้อนเหรอตกหัวร้อนหัวร้อนหัวร้อนหรือเปล่าหัวร้อนหรือเปล่าเจ๊งเนี่ยเหี้ยหมูป่า
ก็มาแจ้งเอาดิก็มาแจ้ง
แต่ตัวยังก๊อปปี้คนอื่นอยู่เลยตุย